อะไรครูเก๋ครูเก๋ เหมือน
ไปคุณครูออกไปได้แล้วเด็กจะได้พักผ่อน
ไม่ได้ เอ้ย ว้าย เอาไปแล้วเว้ยเอ้ยเอ้ย
ไปได้แล้วคุณครู
หน้าเหนียว
ไปได้แล้ว
พรุ่งนี้ร้องดีๆเลยนะ
ทางครู
คุณครูจะเชียร์หนู
ทางครู
ว้า ว้า
ไม่คุณจาซอนครูคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวพอคุณจาซอนออกจากบ้านมาคุณจาซอนพูดอย่างนี้เลยนะ สวัสดีค่ะคุณครูเก๋สวัสดีค่ะคุณครูนุช คุยกันไว้แบบแล้วออกไปแล้วก็นั่งช็อกกันอยู่ ออกไปห้ามเรียกซัดนะเรียกซัดนี่ตกใจเลยนะ โอ้ย
เกลียดไปดิ
เดี๋ยวเขา
เกลียดไปดิ
พูดไปคำที่พี่จะตอบ จะไปดีๆหรือจะให้อุ้มไป เด็กๆจะได้เก็บของ ไปได้แล้วอ้าว
ไม่แล้วอันเนี้ยเขาบอก
ครูแดนเขารอพร้อมออกไปแล้วเอาครู acting ไปเร็วต่อแถว ครูไว้ ครูไว้
ฉันอับอาย
ไปได้แล้วเดี๋ยวครูต้องไปคุยกันข้างนอกอีกนิดนึง
ที่รักประกาศจากตลาดอะไร
นี่คือเสียงจากกองอำนวยการตลาดสด af6
โอ้ยอย่า
ไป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  ไป ไปได้แล้วไปได้แล้ว จับพี่ปุ้มจับพี่ปุ้มไว้ให้แน่ๆ พรุ่งนี้เจอกันครูนอนนี่
จับใส่กระเป๋ากลับบ้าน
เสียงดังแปรด
ป๊อปปี้ไม่ต้องเอาไปแล้วเขารู้ป๊อปปี้นอนนี่เนี่ยให้นอนกับเขาก่อน
ได้
คุณครูบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แล้วพี่ระวังลืม
มีหล่น ฟังแล้วน่ากลัวนะ
นั่นสิ
หนู
เด็กที่นี่
ง่วงแล้วค่ะครู
ครูไม่ไป ครูไม่ยอมกลับ เอ๊ะทำไมมีน้องแอนสองคนน่ะ
อุ้ยไปอาบน้ำดีกว่า
หิว ใช้สมองเยอะเหลือเกิน หิว
ทาง
กินอะไรดีวะ
เดี๋ยวไม่ให้กลับ
เหมือนมากอ่ะ
V13 V13
เอาละครับ เริ่มเป็นอาหารมื้อดึก หิวกันทั่วหน้า เย็น แล้วก็จะกินเป็นข้อ เป็นกราฟอยากกิน เอาอยากกินอะไรกินกินให้หมดเลยใช่ป่ะวันนี้
ไม่แคร์ไม่แคร์สื่อ ไม่หมด เจ๊ไม่หนุก
คือโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยแต่ละจานเนี่ยมันใช้เวลา
รู้แล้วเสร็จแล้ว
กินแกงกะหรี่ป่ะ
ตอนเจ๊ออก พี่สนุกมากเลย
แกงห่อสาหร่ายหมดแล้ว
เรื่องลายที่จะพูดบน คอนเสิร์ต
ดีใจไหม เปล่า ไม่มีอะไร เราเอาถุงก็สนุกดี
ไปไหนที่รักเดี๋ยวเขาเอาของไปเก็บก่อนเฮ้ยชอบฝากไปเก็บด้วยดิ มา เฮ้ย กำลังทำ5 แพ็คเร็ว4 แพ็คเหรอ ตาลอยเลย
แต่เราเชื่อหมด
อยากกินอีกหลายอย่าง
อยากกินอีกหลายสิ่ง
เอ้า อะไรอยู่เนี่ย นูตี้มัดอะไรเนี่ยแกะไม่ออก
โทษทีแก้วเขาเอาตรงไหน
ให้เปล่าไม่ให้กินอุ้ยเลอะเลยเห็นไหม
พูดให้มันพูดให้พิธีเพราะๆหน่อย
ไม่รู้อะไรเนี่ยแหละสุดเด็ด
ไอ้นิกเอานี่ใส่โบ เอานี่ผูกคอหมูให้ด้วยเอ้ยผูกหมู
ไม่มีหมู
ผูกคอหมู
ว่าตัวเองไหม
มาไม่ใครกินเค้กเลยเหรอ เจ๊
เอาเฮ้ย
เอาไปเดี๋ยวทำบาร์บีให้กินนะ
ผ่านเรื่องราวมามากมายเหลือเกิน เสียงเรา
สังเกตว่าร้องเป็นอยู่สองคนเลย
อืม
นั่งแต่ง
You know I'm a
เห็นได้ไปที่ห้องอยู่สองคน
เขาก็ช่วยร้องนะเขาจำเนื้อไม่ได้
มากมายเหลือเกิน ทั้งเสียงหัวเราะและยิ้มที่น้ำตาต้องสู้ร่วมกันทุกครั้ง
พวกเราอุตส่าห์เว้นท่าให้พี่ทีบีบล็อก ไหวเปล่า
ไม่ยินอ่ะ
ใครกินใครทำก่อน
พร้อมหน้าฟังก็ไว้
น้องเขาก็แต่งตัวน้อง
เขาไม่ได้แต่งเดี๋ยวเอามาให้แต่ง
น้อง
You know it's a
เจ๊ซื้อที่ไหนเนี่ย
ไม่ได้ซื้อค่ะ ฉันที่ร่วมกันจนเรา
น้อง
Finally
น่ารักเนอะ
ความทรงจำที่ผ่านมานั้น
ทำให้เขาอยากเล่นบาร์บี้อีกรอบอ่ะ
ก็ตาบาย
เขาอยากเล่นบาร์บี้อ่ะ
ไงปิต้าปะ
อือฮึ
รู้แล้วปะ
เจ๊ชื่อเหมือนแม่มดเลยเนาะ
เอ้าแม่มดอะดิ แม่มดไง
บีวิช
ใช่ โอ้ในที่สุด
จากบีวิช
ในที่สุดก็มีคนรู้เรื่องแล้ว
ทาบิตาเจ๊ชื่อเหมือนแม่มดเลย
วีนี่มันเป็นรสอะไร
เออบีวิทโว้ย
บีวิ วิธีอย่างไรให้ใครสักคน
บีวิทยูอเมริ
มารักฉันที ใครรู้ดีวิธีขั้นตอนแบบไหน
คือมึง feel ไหนเป็นไรเนี่ยสงสัยอยู่
ว่ายน้ำ
อ้าวกลัวฉันกลัวกลัว
ระวังหัวเกือบแล้วเมื่อกี้
เป็นอย่างนี้ทุกที ก็แต่
ว้าว
มีฉันมี
ได้ปะ
กินได้ปะเนี่ย
ใจที่รักภักดีรักใจที่ดี ขอคุณมาเม
เจ๊ น้องตัวเล็กอะ
เฮ้ยโจโจไอ้เรื่องแค่นี้มันไม่ถึงตาดอก
ทำไม เสื้อตัวใหญ่จังวะ เจ๊ทำไมน้องใส่เสื้อตัวใหญ่
นั่นดิดูมัน
ใส่นิดนึงนะ
ก็ไม่แน่ใจว่ามัน
ของใครอะ
เพราะว่า
เนี่ยกินของพี่ดี
เพราะเดี๋ยวต้องแบ่งลายนั่นน่ะลายมันจะมีพูดเข้าเพลงของเราของกัน
ไอเนี่ยแข็ง พี่อร่อย
จริงเหรอ ได้ปะ เฮียใส่คาราเมลไซรัปลงไปดิอร่อยโคตร แต่เฮียไม่ใส่ เย็นจังวะ
บอกแล้วว่ามัน
เย็นเย็นไม่ใช่ใครมันเย็น
อ๋อมันตากไว้นานแล้วไม่รู้ของใคร
แต่มันอร่อยนะ เจ๊ทำไมน้องใส่เสื้อหลวม
ไม่จริงๆอ่ะตัวชุดเนี้ยมันต้องอยู่ทับไอ้ตัวขนอ่ะ
ๆอ้าวเหรอ
เฮ้ย พี่
นิวตี้ทำอะไรอ่ะ นิวตี้ระวังหน่อยดิ
นิวตี้เป็นคนแบบนี้อ่ะ
อะไรอะนิวตี้
เห็นไหมหนูโดนด่าเลย
จานมันไม่ถูกถูกนะนิวตี้ คือสุดท้ายแล้วนิวตี้ยังทำแตกอีกเหรอ
มันเป็นเกี่ยวกับแรงดึงดูดของโลก
แตกเปล่าแตกเปล่าแตกเปล่า แตกเปล่า
ไม่แตกไม่แตก แตกที่ไหนอ่ะ
ดูดิไม่แตกเลย
ไม่เหลือ